กาตเมอัตตาธัมมานุปติวิชชา ธรรมแปดประการที่แทงตลอดได้ยาก มีอะไรบ้าง อัตถะอัคคณะอัสสมยาได้แก่ไม่ใช่ขณะไม่ใช่สมัยแปดประการ พระมหาจริยวาสายาที่จะได้อยู่ประพฤติพรหมจรรย์ อิทาวุโสตถาคโตจโลเกอุปโนโหติอรหังสัมมาสัมพุทโธ ดูก่อนอาวุโสทั้งหลายพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จอุบัติแล้วในโลกนี้ ธัมโมจเตสิโตนิยานิโกอุปสามิโกปรินิพพานิโกสัมโพธคามีสุขตัปปเวทิโต และได้ทรงแสดงธรรมที่เป็นไปเพื่อความสงบ เป็นธรรมที่พระสุคตประกาศแล้วเพื่อตรัสรู้เพื่อปรินิพพาน อายัญจาปนะปุกโลนิรยังอุปโนโหติ ก็แต่ว่าบุคคลนี้เป็นผู้เกิดเป็นสัตว์นรกเสีย อายังปตโมคโนสมโยพรหมจริยวาสายา นี้เป็นการมิใช่ขณะมิใช่สมัยที่จะได้อยู่ประพฤติพรหมจรรย์ข้อที่หนึ่ง อายัญจาปนะปุกโลติรชานโยนิงอุปโนโหติ ก็แต่ว่าบุคคลนี้เป็นผู้เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเสีย อายังทุติโยคโนสมโย พรหมจริยวาสายา นี้เป็นการมิใช่ขณะมิใช่สมัยที่จะได้อยู่ประพฤติพรหมจรรย์ข้อที่สอง อายัญจาปนะปุกโล ปิติวิสยังอุปโนโหติ ก็แต่ว่าบุคคลนี้เป็นผู้เข้าถึงวิสัยแห่งเปรตเสีย อายังตติโยคโนสัมโยพรหมจริยวาสายา นี้เป็นการมิใช่ขณะมิใช่สมัยที่จะได้อยู่ประพฤติพรหมจรรย์ข้อที่สาม อายัญจาปนะปุกโลอัญญตรังทีกายุกังเทวนิกายังอุปโนโหติ ก็แต่ว่าบุคคลนี้เป็นผู้เข้าถึงเทพนิกายที่มีอายุยืนอย่างใดอย่างหนึ่งเสีย อายังยตุโทคโนสมโยพรหมจริยวาสายา นี้เป็นการมิใช่ขณะมิใช่สมัยที่จะได้อยู่ประพฤติพรหมจรรย์ข้อที่สี่ อายัญจาปนาปุกโลปัญจันติเมสุจนะปเตสุปชาจโตโหติ ก็แต่ว่าบุคคลนี้เป็นผู้เกิดในปัจจันตชนบทมิลักขเกสุอวิญญาตเรสุ อันเป็นถิ่นของชนมิลักขะผู้ไม่รู้ความ ยะถานาติคติภิกขุนังภิกขุนีนังอุปาสกานังอุปาสิกานัง จึงไม่มีคติของภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาผู้รู้อริยญายธรรม อายังปัญญโมคโนสมโยพรหมจริยวาสายานี้เป็นการมิใช่ขณะมิใช่สมัยที่จะได้อยู่ประพฤติพรหมจรรย์ข้อที่ห้า อายัญจาปนะปุกโลมัชฌิเมสุชนะปเตสุปชาจโตโหติ ก็แต่ว่าบุคคลนี้เป็นผู้เกิดในมัชฌิมชนบทโสจาโหติมิจฉาทิฏฐิโกวิปริตทัสโนนัตถิ แต่เขาเป็นมิจฉาทิฏฐิมีความเห็นผิดไปว่าไม่มี ทินนางนัตถิทานที่บุคคลให้แล้วไม่มีผล อิทังนัตถิอุทังนัตถิการบูชาไม่มีผลการบวงสรวงไม่มีผล สุขตาทุกขตานังกัมมานังปะละวิปากโกนัตถิผลวิบากของกรรมที่ทำดีทำชั่วไม่มี อยังโลโกนัตถิโลกนี้ไม่มีปโรโลโกนัตถิโลกหน้าไม่มี มาทานัตถิปิตานัตถิคุณของมารดาไม่มีคุณของบิดาไม่มี สัตตาโอปปาติกานัตถิเหล่าสัตว์ผู้อุบัติเกิดขึ้นไม่มี โลเกสมณพรหมนาสัมมัคคตาสัมมาปฏิปนานัตถิ เหล่าสมณพราหมณ์ผู้ดำเนินไปโดยชอบผู้ปฏิบัติโดยชอบไม่มีในโลกนี้ เยอิมันจะโลกังปรัญจะโลกังสยังอภิญญาสยิกตวาภเวเตนติ ผู้ซึ่งทำโลกนี้และโลกหน้าให้แจ่มแจ้งแก่ด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้วประกาศให้รู้ไม่มีในโลกนี้ อายังชัตโทอัคโนสมโยพรหมจริยวาสายา นี้เป็นการมิใช่ขณะมิใช่สมัยที่จะได้อยู่ประพฤติพรหมจรรย์ข้อที่หก อายัญจาปุคโลมัชฌิเมสุชนะปเตสุปชาจโตโหติ ส่วนบุคคลนี้เป็นผู้เกิดในมัชฌิมชนบทโสจาโหติทุปัญโยคโลเอละมุโคนปฏิพโล แต่เขาเป็นคนมีปัญญาสามโง่เขลาเป็นใบ้พิการ สุภาทิตาทุปภาทิตานังอัตตมัญญาตุง ไม่สามารถจะรู้เนื้อความของถ้อยคำที่เป็นสุภาษิตและทุพภาษิตได้ อายังสตโมคโนสมโยพรหมจริยวาสายา นี้เป็นการมิใช่ขณะมิใช่สมัย ที่เขาจะได้อยู่ประพฤติพรหมจรรย์ข้อที่เจ็ด อายัญจาปุกโลมัชฌิเมสุชนะปเตสุปชาจโตโหติ ส่วนบุคคลนี้เป็นผู้เกิดในมัชฌิมาชนบทโสจปัญญาวาอาคาโลอเนลามุโคปฏิภโล แต่เขาเป็นคนมีปัญญาไม่โง่เขลาไม่เป็นใบ้ไม่พิการ สุภาทิตาทุปาทิตานังอัตถมัญญาตุง และสามารถจะรู้เนื้อความของถ้อยคำที่เป็นสุภาษิตและทุพภาษิตได้ จาปนาวุโสตถาคโตจโลเกนะอุปโนโหติอรหังสัมมาสัมพุทโธ อาวุโสทั้งหลายก็แต่ว่าพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้ายังไม่เสด็จอุบัติขึ้นในโลกธัมโมจานะเทสิโตนิยานิโกอุปตามิโก ไม่มีผู้แสดงธรรมที่เป็นไปเพื่อความสงบปรินิพพานิโกธัมโพทคามีสุกตปเวทิโต ไม่มีธรรมที่พระสุคตประกาศแล้วเพื่อตรัสรู้เพื่อปรินิพพานอายังอัตโมคโนธัมมโยพรหมจริยวาสายา นี้เป็นการมิใช่ขณะมิใช่สมัยที่จะได้อยู่ประพฤติพรหมจรรย์ข้อที่แปดอิเมอัตตธรรมาตุปฏิวิชชา ธรรมแปดประการเหล่านี้ที่แทงตลอดได้ยาก คือข้ามพ้นได้ยาก